โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนแรกเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารมีกำหนดจะลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงแต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปเห็นว่าป่วยก็เลยให้คุณโอ๊คพานทองแท้ไปแต่ว่าตอนนี้คุณแพทองธารหายป่วยแล้วก็เลยทำให้วันนี้ฮะเป็นวันที่หาเสียงได้เต็มรูปแบบวันสุดท้าย
อืม
เธอลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงจริงๆในวันนี้ก็เรียกว่าดุเดือดเข้มข้นมากนะครับบรรดา เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยพอรู้ว่าคุณแพทองธารลูกสาวของคุณทักษิณลงพื้นที่มารอต้อนรับกันยกใหญ่เลยนะครับบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากไปดูกันครับบรรยากาศก่อนที่นางสาวแพทองธารชินวัตรจะเดินทางมาช่วยคุณชาญหาเสียงนะครับที่ตลาดจัมโบ้มีกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงจากคลองหลวงนับร้อยคนถือป้ายต้อนรับกันเลยครับปราศัยบนรถหาเสียงเป็นระยะพร้อมเตรียมดอกกุหลาบสีแดงไว้เพื่อมอบให้แก่นางสาวแพทองธารแล้วก็คุณชาญพวงเพชรผู้สมัครนายกอบจในนามพรรคเพื่อไทย ทางนี้เนี่ยยังมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมพรรคเพื่อไทยนางสาวขัตติยาสวัสดิผลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยมาร่วมด้วยคือกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะลงพื้นที่พร้อมกับคุณแพทองธารบ่อยนะครับซึ่งบรรยากาศการลงพื้นที่ก็จะเห็นว่าคุณแพทองธารนี่แจกใบปลิวช่วยหาเสียงพบปะพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าตลาดจัมโบ้ก็มีการต้อนรับเป็นอย่างดีขอถ่ายรูปกับคุณแพทองธารพร้อมกับนายกชาญตลอดระยะทางครับ
ก็คิดถึงตั้งแต่บรรยากาศเลือกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามาก็อบอุ่นดีค่ะ ก็พี่น้องตอบรับดีนะคะ แล้วก็ทุกคนรู้จักลุงชาญใจดีหมดเลยนะคะ เมื่อกี้ก็มาถึงก็มีคนวิ่งมาให้ดอกไม้นะ ให้กำลังใจก็ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็มาอย่างเต็มที่นะคะ มาสนับสนุนคนทำงานจริง แล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
จะเห็นหน้าคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนกับจะแบบแดงระเรื่อนิดนึงเนี่ย ก็บอกนักข่าวบอกนี่ไม่ได้ร้องไห้นะ คือร้อนแล้วก็สำลักควันนะซึ่งคุณแพทองธารก็หวังว่าลุงชาญใจดีจะได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีเพื่อที่จะได้ดูแลพี่น้องประชาชนพร้อมขอกำลังใจและการันตีให้ด้วยว่าลุงชาญพวงเพชรที่เรียกว่าลุงชาญใจดีเขาใจดีจริงๆนี่
อืม อื มโอ้โห
โอ้ น่าสนใจเป็นอย่างมาก